สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรชิตา ยงธนสารกุล รหัสนิสิต หกหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดสอง เอกการประถมศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ วันนี้จะมานำเสนอสื่อการสอน มาตราตัวสะกดพาเพลินค่ะ วัตถุประสงค์ของสื่อการสอนนะคะ หนึ่ง นักเรียนสามารถระบุคำในมาตราตัวสะกดได้อย่างถูกต้อง สอง นักเรียนสามารถจำแนกคำในมาตราตัวสะกดได้อย่างถูกต้อง และ สาม นักเรียนมีความใฝ่รู้และมุ่งมั่นในการเล่นเกมค่ะสำหรับกลุ่มเป้าหมายในสื่อการสอนนี้นะคะ ก็คือนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูส่วนประกอบของสื่อไปพร้อมๆกันค่ะ
ส่วนประกอบ
ของสื่อนะคะก็จะมี หนึ่ง กล่องเก็บอุปกรณ์ใช้เก็บอุปกรณ์ในการเล่นเกมทั้งหมด ฝากล่องมีกฎกติกาในการเล่นเกมและ คิว อาร์ Code สำหรับศึกษาความรู้เกี่ยวกับมาตราตัวสะกด สอง กระดานสำหรับเดิน ประกอบด้วยจุดเริ่มต้น ที่ดินคำศัพท์ ที่ดินมาตราตัวสะกด โบนัส ภารกิจ เข้าคุก ไปเข้าคุก และแวะสวนสนุก สาม ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคาร เป็นตู้ลิ้นชักสำหรับเก็บเงินของธนาคาร สี่ กล่องขนมหวาน ใช้เก็บโฉนดคำศัพท์ โฉนดมาตราตัวสะกด บัตรโบนัส และบัตรภารกิจ ห้า กล่องเป็ด ใช้เก็บตัวเดินจำนวน หก ตัวและลูกเต๋า สอง ลูก หก กล่องวัว ใช้เก็บบ้านคำศัพท์ สีชมพู และบ้านมาตราตัวสะกด สีน้ำเงิน
ต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนในการใช้สื่อมาตราตัวสะกดพาเพลินค่ะ สื่อการสอนมาตราตัวสะกดพาเพลินนะคะ เป็นสื่อนวัตกรรมประเภทเกมค่ะ ใช้ในการทบทวนความรู้หลังเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดนะคะ ครูผู้สอนสามารถจัดกิจกรรมได้ภายหลังการอธิบายเนื้อหามาตราตัวสะกดเรียบร้อยแล้ว และนอกจากนี้นะคะ ยังใช้เป็นสื่อการสอนที่ให้นักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยครูผู้สอนนะคะ ก็มี คิว อาร์ Code ให้นักเรียนศึกษาความรู้ได้ ในกรณีที่จัดกิจกรรมในห้องเรียนนะคะ ครูผู้สอนสามารถจัดกิจกรรมโดยการแบ่งกลุ่มผู้เรียนค่ะ หนึ่ง ครูผู้สอนแบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็น หนึ่งถึงหก กลุ่มด้วยกันค่ะ กลุ่มละเท่าๆกัน สอง ครูให้นักเรียนเล่นเกมมาตราตัวสะกดพาเพลินค่ะ โดยส่งตัวแทนกลุ่มมาเล่นครั้งละหนึ่งคนเท่านั้น ในกรณีที่มีการคิดหรือตัดสินใจ สมาชิกในกลุ่มสามารถปรึกษาหารือกันได้ตลอดเวลาค่ะ สาม กลุ่มใดนะคะที่ล้มละลายให้ออกจากเกมไป จนกระทั่งเหลือกลุ่มที่ร่ำรวยที่สุดเพียงกลุ่มเดียวนะคะ ในกรณีที่สองนะคะก็คือในกรณีที่ให้ผู้เรียนได้เล่นเกมด้วยตัวเองก็คือจัดวางสื่อการสอนไว้ในห้องเรียนนะคะ ให้นักเรียนได้เล่นในเวลาว่างนะคะ สามารถทำได้ตามกฎกติกาการเล่นเกมดังนี้ค่ะ
ก่อนการเล่น ผู้เล่นแต่ละคนจะได้รับเงินคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โดยจัดแบ่งดังนี้ ธนบัตร ห้าพัน บาท คนละ สอง ฉบับ ธนบัตร หนึ่งพัน บาท คนละ สี่ ฉบับ ธนบัตร ห้าร้อย บาท คนละ หนึ่ง ฉบับ ธนบัตร หนึ่งร้อย บาท คนละ สี่ ฉบับ ธนบัตร ห้าสิบ บาท คนละ หนึ่ง ฉบับ และธนบัตร สิบ บาท คนละ ห้า ฉบับ กติกาการเล่น หนึ่ง ผู้เล่นถอยลูกเต๋าสองลูกพร้อมกัน คนละหนึ่งครั้ง ผู้เล่นคนใดถอยลูกเต๋าได้แต้มรวมกันมากที่สุด จะเริ่มเล่นเกมก่อน โดยใช้ตัวเดินของตนเดินไปตามช่องให้เท่ากับแต้มที่ถอยลูกเต๋าได้ สอง เมื่อผู้เล่นเดินไปหยุด ณ ที่ดินคำศัพท์และมาตราตัวสะกดที่ยังว่างอยู่ ผู้เล่นมีสิทธิ์ที่จะซื้อที่ดินได้จากธนาคารตามราคาที่ระบุไว้ในช่องทางเดิน หากผู้เล่นซื้อที่ดินคำศัพท์ ให้นำตัวบ้านสีชมพูไปวางไว้ในที่ดินช่องนั้น แต่ถ้าหากซื้อที่ดินมาตราตัวสะกด ให้นำตัวบ้านสีน้ำเงินไปวางไว้ในที่ดินช่องนั้น สาม เจ้าของที่ดินจะต้องถามผู้เล่นคนอื่นที่มาหยุด ณ ที่ดินของตน ด้วยคำถามที่มีอยู่ในโฉนดที่ดิน หากผู้เล่นคนนั้นตอบผิด ให้เก็บค่าเช่าที่ดินเต็มจำนวน แต่ถ้าหากผู้เล่นคนนั้นตอบถูก ให้เก็บค่าเช่าที่ดินเพียงครึ่งจำนวนเท่านั้น หากเจ้าของที่ดินเฉลยคำถามผิด ให้จ่ายค่าเสียหายแก่ธนาคารจำนวน ห้าพัน บาท สี่ เมื่อผู้เล่นเดินมาหยุดที่โบนัส จะต้องเปิดบัตรโบนัสที่วางคว่ำอยู่บนแผ่นกระดาน และปฏิบัติตามข้อความที่ระบุไว้ เสร็จแล้วสอดบัตรนี้ไว้ในส่วนล่างสุดของบัตรโบนัสที่วางไว้บนกระดาน ห้า เมื่อผู้เล่นเดินมาหยุดที่ภารกิจ จะต้องเปิดบัตรภารกิจที่วางคว่ำอยู่บนแผ่นกระดานและปฏิบัติตามข้อความที่ระบุไว้ เสร็จแล้วสอดบัตรนี้ไว้ในส่วนล่างสุดของบัตรภารกิจที่วางไว้บนกระดาน หก เมื่อผู้เล่นมาหยุดที่เข้าคุก จะต้องหยุดเล่นหนึ่งครั้ง และจ่ายเงินให้ธนาคาร ห้าร้อย บาท เจ็ด เมื่อผู้เล่นมาหยุดที่ไปเข้าคุก จะต้องเข้าคุกทันที หยุดเล่นหนึ่งครั้ง และจ่ายเงินให้ธนาคาร ห้าร้อย บาท แปด เมื่อผู้เล่นมาหยุดที่แวะสวนสนุก จะต้องหยุดเล่นหนึ่งครั้ง เก้า เมื่อผู้เล่นทุกคนเดินผ่านจุดเริ่มต้น จะได้รับเงินจากธนาคารจำนวน สองพัน บาท ทุกครั้งที่เดินผ่าน สิบ ในระหว่างการเล่น ผู้เล่นคนใดที่ล้มละลาย จะต้องออกจากเกมไป จนกระทั่งเหลือผู้ที่ร่ำรวยที่สุดเพียงคนเดียว จึงจะถือว่าเป็นผู้ชนะในเกมมาตราตัวสะกดพาเพลิน
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสื่อการสอนมาตราตัวสะกดของดิฉัน หวังว่าสื่อการสอนนี้นะคะ สามารถใช้ในการจัดกิจกรรมให้กับผู้เรียนนะคะ ได้ตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ค่ะสำหรับดิฉันขอตัวลากันไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ